สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ <coughs> วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องหลักครับ พาเพื่อนๆมาดูเหล็กครับ พอดีน้าตี๋ไปเหมาเหล็กค้างสต็อกมานะครับ เหมาเหล็กค้างสต็อกจากบริษัท สหมิตรนะครับ เป็นเหล็ก เหมาเหล็ก เขาเรียกว่าเหล็กเกรดเดียวกับเหล็ก chipper steel ครับ แต่ โดยที่ว่ามันเป็นเหล็กค้างสต็อกนะครับ ก็น้าตี๋ก็คิดอยู่ว่าเหล็กค้างสต็อกเนี่ยมันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับ ถึงได้ค้างสต็อกไว้นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กยุคเก่าๆนะครับ ยุคเก่าๆกับเหล็กยุคใหม่ผสมกันนะครับ แต่ดูโดยรวมเนี่ยจะเป็นเหล็กยุคเก่าซะเยอะเลยนะครับ เหล็กยุคเก่าเยอะเลย เนี่ยครับงานค้างสต็อก ยังเหลืออยู่อีกนะครับ เงินไม่พอครับ ก็เลย ซื้อเท่าที่เห็นมาก่อนนะ มาดูครับว่าเหล็กค้างสต็อกมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กพิเศษเลยนะครับ เหล็กพิเศษเลย ให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับ A8 โหมดนะครับ ตัว A เลข 8 แล้วก็ MOD ครับ A8 โหมด นี่คือขนาด 10 คูณ 115 นะครับ 10 ก็คือ 10 มิล แล้วก็ กว้าง น่าจะเป็นหน้ากว้าง กว้าง 115 ก็คือตรงนี้ครับ ส่วนของความกว้างครับ นี่มีรหัส number ครบเลยนะเห็นไหมครับ 21203 แล้วก็ 111451 นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเหล็ก A8 โหมดนะครับ มีติดมาไม่เยอะครับ 1 2 3 4 4 แผ่นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกครับ 5 6 7 8 8 แผ่นนะครับ ตรงนี้ 8 แผ่น เนี่ยครับ สั่งเหล็ก chipper steel ไป เป้าหมายแท้ๆของน้าตี๋ก็คือต้องการเหล็กค้างสต็อกที่มันมีเหล็ก แปลกประหลาด หรือว่าเหล็กที่อยู่ในเหล็กกลุ่มเดียวกันติดมาด้วย อย่างชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็เป็นเหล็กเขาเรียกว่าปลายท่อน ปลายท่อนจริงๆเหล็กตัวนี้มันยาวนะ มันยาวมาก ยาวเป็นเส้นยาวเลยครับ ประมาณ 4-5 เมตร แต่พอ เขาตัดนะครับ ตัดทำเป็น ใบอะไรสักอย่างให้ลูกค้าเสร็จนะครับ เขาก็จะต้องเอาสีมาเขียนติดไว้นะครับ เอาสีมาเขียนติดไว้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวติดขึ้นรถก่อน เหลือจากการใช้งานเสร็จนะครับ เหลือจากการใช้งานเขาก็ต้อง เหล็กทุกชิ้นน่ะเป็นเหล็กที่มีราคาครับ เขากลัวว่ามันจะปนกันเขาก็ต้องมาเขียนติดไว้นะครับเนี่ยเขียนติดไว้เห็นไหมครับว่า 133.5 เนี่ยคืออะไรนะครับ เหลือเท่าไหร่ 133.5 นี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวต้องถ้าเป็นความยาวเดี๋ยวต้องวัดกันอีกทีนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ8คูณ75 8ก็คือ8ก็คือความ น่าจะเป็นความหนาครับ ความหนาน่าจะอยู่ที่8มิล75ก็คือความกว้างครับ นี่เป็นเหล็ก K329 นะครับ นี่ก็ K329 คือติดมาชุดนี้ติดมาเยอะครับ ติดมาเยอะเลยนี่คือ เป้าหมายที่นาตีต้องการเลยนะครับนะ อย่างตัวนี้ นี่ ดูความหนาครับ หนามาก แล้วก็กว้างนะครับ แล้วดูความเก่าครับดูสีครับดูความเก่า เก็บไว้นานมากไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับเพราะว่า สีถลอกหมดแล้วสีถลอกหมดแล้ว ส่วนชุดบนนะครับ ชุดบนเนี่ยขนาดเท่ากัน โชคดีนะครับโชคดีมีอยู่แผ่นหนึ่งที่เห็นตรงนี้ครับ ต้องเอาน้ำลูบนะครับเนี่ย เขาเจียทิ้งหมดนะเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเจียทิ้งหมดเลยเขาเจียรหัสทิ้งหมดเลย นะ เจียรหัสทิ้งหมดแต่ด้วยที่ถ้าเป็นสีที่ติดมาจาก โรงงานของ ต่างประเทศนะครับ เขาจะ สีเขาจะกินลึกนะ สีเขาจะกินลึกเขาจะยิงสีแบบ เขายิงสีหรือเขาพ่นสีไม่แน่ใจ เนี่ยถ้าเอาน้ำทาตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า K329 เนี่ยครับติดตรงนี้นะครับ เนี่ย เป็น serial number เขาเลยนะครับก็คือเป็นเหล็กชุดนี้นะครับเหล็กชุดนี้เกรดนี้ เก็บไว้นานมากครับดูสี เห็นไหมครับ แต่ที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับนาตี ต้องการมานานมากแล้ว ถ้าซื้อจากบริษัทโดยตรงครับแพงมาก โคตรแพงเลยนะครับ A8 Mode นี่ครับเห็นชัดเจนมากเลย เป็นเหล็กล็อตเดียวกันนะครับเนี่ยเบอร์ด้านล่างกับเบอร์ตรงนี้เหมือนกัน แม่สะใจเลยครับ เหล็ก K329 นะตีต้องการอยู่พอดีเลยครับเพราะว่า ทำเป็นมีดเสร็จแล้วแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย เป็นเหล็กกลุ่มเดียวกับเหล็ก chipper steel ครับแต่ถ้าพอทำเป็นมีดเสร็จเนี่ย ศักยภาพความแข็งเขานะครับดีกว่าเหล็ก chipper steel ขึ้นมานิดนึงนะครับนะ คือน้าตี๋จะใช้งานโดยรวมครับแล้วเอามาวัดกันนะ chipper ก็ว่าดีแล้วนะครับ ทุกอย่างดีหมดนะ แต่ K329 เนี่ย ดีกว่าขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ A8 โหมดนะครับล่ำลือกันแบบนะ ล่ำลือกันมา นะล่ำลือก็ต้องลองดูครับเดี๋ยวไปให้เขาตัดเลเซอร์ น้าตี๋จะ วัดดูครับขนาดของเหล็กนะครับ ตัดเป็น4ได้ไหมอย่างเงี้ยครับ ตัดเป็น4แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง แล้วก็จะทำมีดเพราะว่ามันหนาประมาณ10มิลนะครับพอ10มิลปุ๊บ เราตัดแค่ชิ้นประมาณเนี้ย 2.5 เซนนี่น่าจะได้ นะความกว้าง 2.5 เซนแล้วก็ ยาวประมาณนี้ แล้วให้ไปตีร้อนแล้วตีจะทำเป็นงานร้อนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราชุบเองเป็นอยู่แล้วเหล็ก ในกลุ่มเหล็ก chipper เนี่ยเราชุบเองเป็น นี่ครับ นี่เนี่ยเห็นชัดเจนมาก เห็นไหมครับ A8 โหมด 10 คูณ 1นี่ล็อต 21203 เหมือนกันเลย 21203ล็อตเดียวกันนะครับ 21203ล็อตเดียวกันนะครับ A8 โหมด แหม่สะใจเลยครับอ้าว เดี๋ยวนะครับ ทำออกมาเป็นงานตีร้อนเสร็จ ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะให้เพื่อนๆอ้าว สำหรับคนที่ไม่มั่นใจหรือว่าน้าตี๋โม้ ของดีมันมีอยู่จริงครับ ของดีมีอยู่จริงมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นใบเสร็จครับ สหมิตรเครื่องกลนะครับ เดชาการลงทุ่งเป็นชื่อของน้าตี๋นะครับ ปิดเบอร์โทรไว้ก่อน <laughs> นี่ แหม่ สุดยอด เอกสารใส่ลังนะครับ มาแบบเป็นลังไม้แบบนี้ครับเราดูครับ โอ้ลังไม้แบบนี้เลย ใช้รถโฟล์คลิฟต์ขนขึ้นมานะครับอย่างหนักครับ ชุดนี้นะตีสั่งไป เห็นอย่างนี้นี่200 โลนะครับเนี่ย200 โล ยังแต่ว่ายังมีเหลืออยู่อีก111 โล ชุดหนา 8 มิลเดี๋ยวน้าตีจะเหมามาอยู่เรามีเงินจะเหมามาหมดเลยนะครับ อ้าว โอเคครับวันนี้ เป็นคลิปอธิบายนะครับแนะนำมีดแนะนำเหล็กนะครับ ยังไงต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ